ถ่ายอะไรคุณ คุณถ่ายกัน ไหม
ไม่ถ่าย
ประเภทชายเดี่ยวทั่วไป
ถ่ายไหม
ชนะเลิศได้แก่ ผู้ชงสงวนศิลป์สโมสรกีฬาเซ็นทรัล รองชนะเลิศได้แก่
เลยลูก
ภาคภูมิสงวนศิลป์สโมสรกีฬาเซ็นทรัล
ถ่ายรูปรวมนะ รูปรวมนะ เดี๋ยวรูป
เปลี่ยนยังไงอ่ะ
เปลี่ยนอะไร
ให้มันมาอยู่แบบนี้จะได้ไม่
อันดับที่สามได้แก่นิคมวงศิริสโมสรกีฬาเซ็นทรัล และชัยสิทธิ์ชัยทัศน์พัทยายูไนเต็ด